สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มของรางวัลนั่นเองในให้งบแค่ไม่รู้พันเดียว โอเค อันดับแรกเราจะเข้ามาสุ่มตรงนี้เออไม่ได้สุ่มหรอก เราก็ต้องการตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ กัปตันพีเรียวเหรอ ไม่ชอบ เอาท่านั่งหรือกัปตันพีเรียวดี คิดยาก เอากัปตันไม่ไม่เอาท่านั่งนี่แหละ กด โอเค ต่อมาจะเป็น โอ้โห ตัวละครคาเพลล่าเลยครับผม ไม่ให้ส่วนลดอีก
Who's coming to my concert?
โอ้ งบหนึ่งพันหมดแล้ว เอาเป็นว่าเราก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย